แบรนด์เครื่องดื่มดังระดับประเทศนำสินค้ามาทดสอบนะครับรถสามล้อบรรทุกไฟฟ้า Sumota ครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับเดาได้ว่าเป็นแบรนด์อะไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลย เจ้าหน้าที่นะครับได้นำผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทนะครับน้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับประมาณห้าร้อยกว่ากิโลนะครับเข้ามาทดสอบนะครับ แบบไม่มีตู้นะครับรถเปล่าก็ด้วยครับรุ่นนี้นะครับรถสามล้อไฟฟ้า vThunder นะครับดูกันไปเลยครับว่าสมรรถภาพรถเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับหลังจากบรรทุกของเต็ม steam นะฮะรุ่นนี้นะครับเจ็ดสิบสองโวลต์ สามพัน วัตต์นะครับ vThunder นะฮะโอ้โหแรงสุดๆไปเลยนะครับ สมรรถภาพถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตลิเธียมหรือแบตตะกั่วก็ได้นะครับโอ้โหแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเป็นออปชั่นเลยนะครับแน่นอนครับว่าอยากจะทำตามสั่งแบบไหนแบบมีประตูติดแอร์นะครับจดทะเบียนได้นะครับต่อเติมเป็นรูปแบบพิเศษนะครับไว้ใช้งานตามสัตว์และองค์กรของท่านนะครับเข้ามาได้เลยนะครับต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับผม